จะต้องจ่ายให้ตลอดระยะสามปีมันก็จะเป็นเงินราวๆแสนหกหมื่นกว่าๆนะคะตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่
เนี่ยเหรอคะ
ใช่
จุ๊บก่อนอืม no bad
สวัสดีค่ะพี่พี่ เราจะบอกเอ่มเขาผมเหรอ
ข้าวอะไรนะคะ
เขาผม
ข้าวผม <laughs> เพราะว่ามันมีผมใช่ไหมคะ
อ๋อ
<laughs> ข้าวอะไรคะ
เอ่ม
ข้าวเกือบถูกแล้วเหลืออีกนิดเดียวค่ะ
เขา
ข้าวโพดค่ะ
เขาผม
ค่ะเขาเรียกว่าข้าวโพดนะคะเก็บมาจากสวนสดๆกำลังอ่อนๆเลย ว้าวเม็ดสวยด้วย สวยเป็นบางฝักค่ะ
ผม
มัวแต่ไปเที่ยวกันก็เลยไม่ได้ผสมเกสรให้เลยนะคะ เขาดึงอย่างนี้จับอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จับอย่างนี้ดึง
อ่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดึงออกหมดสิคะ ผมข้าวโพดเต็มบ้านแล้วค่ะตอนนี้ นี่ ใส่อย่างนี้นะ อันนี้ใส่นี้
ผมทุบ
นี่ บวบหวานค่ะ ได้สามลูก กำลังกินเลยความจริงแม่ก็ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่นะคะก็คือปลูกให้พี่ปุกกี้ปลูกให้น้องแมวอะไรอย่างเงี้ยน้องแมวก็อยู่ไกลส่วนพี่ปุกกี้ตอนนี้ก็ไปฝรั่งเศสค่ะ อืม ทำแกงเลียงอะ ยกถุงค่ะโอ้โหพับเพียบเลิศ ระหว่างที่แม่กับน้องอัญญาดาเข้าครัวอยู่เนี่ยพี่เอมม่าก็ไปซ้อมบาสนะคะส่วนพ่อมัดเนี่ยไปคุยกับทนายค่ะพอดีว่าทนายโทรมาแจกแจงเรื่องคดีความให้ฟังคร่าวๆอะค่ะว่าเราจะสามารถเรียกร้องอะไรจากคู่กรณีได้บ้างหลักๆเลยเขาก็จะต้องช่วยเราในเรื่องค่าใช้จ่ายทุกเดือนตลอดระยะเวลาสามปีที่พ่อมัดเรียนใช่ไหมคะแล้วก็มีในส่วนของค่าทนายส่วนค่าทำขวัญเนี่ยเราก็อาจจะเรียกร้องได้ไม่มากเท่าไหร่นะคะเพราะว่ากฎหมายที่สวิตเนี่ยค่ะเขาจะคุ้มครองตัวบุคคลก่อนนั่นหมายถึงว่าเขาจะประเมินความเสียหายจากตัวเราก่อนว่าเราเสียหายมากแค่ไหนอะค่ะอย่างพ่อมัดอย่างเงี้ยก็ได้รับการรักษาการผ่าตัดจนสามารถกลับมาเดินได้เกือบปกติไม่ได้เป็นบุคคลทุพพลภาพสามารถกลับมาเรียนทำงานแล้วก็มีอนาคตที่ดีในวันข้างหน้าได้ค่าเสียหายหลักๆที่ฝั่งนู้นเขาจะต้องรับผิดชอบให้เราก็คือตลอดระยะเวลาสามปีที่พ่อมัดเรียนอย่างเงี้ยเขาจะต้องเป็นคนรับผิดชอบเงินเดือนทั้งหมดของพ่อมัดอะค่ะตลอดสามปีนะคะแล้วก็ค่าทนายค่ะส่วนค่าทำขวัญเนี่ยเราไปเรียกร้องอะไรได้ไม่มากเพราะว่าเงินจำนวนหลักๆก็คืออยู่ที่เงินเดือนของพ่อมัดตลอดสามปีที่จะต้องเรียนเพื่อที่จะไปทำงานบรรจุในอนาคตเนี่ยค่ะพ่อมัดเนี่ยเงินเดือนแกจะอยู่ราวๆ
กฎ
สี่พันหกร้อย นะคะทางฝั่งนู้นจะต้องจ่ายให้ตลอดระยะสามปีมันก็จะเป็นเงินราวๆ หนึ่งแส นหกหมื่นกว่าๆนะคะ ตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่หกล้านสองประมาณนั้นนะคะ แต่เงินตัวนี้เราจะไม่ได้รับมาเป็นก้อนนะคะ ก็คือจะได้รับรายเดือนไปจนกว่าเราจะเรียนจบ อันนี้ก็เป็นเคสของพ่อมัดนะคะ แต่ละเคสนี่มันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่ว่าเราเสียหายมากน้อยแค่ไหน ถ้าเป็นบุคคลทุพพลภาพอย่างเงี้ยก็อาจจะเรียกร้องค่าเสียหายได้เยอะกว่านี้นะคะศาลเขาก็จะพิจารณาจากความเสียหายของตัวบุคคลนะคะ ว่าเราเสียหายมากน้อยแค่ไหน บางคนแขนขาดขาขาดก็ได้เยอะกว่านั้นนะคะสำหรับแม่กับพ่อมัดแล้วจำนวนเงินเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้ครอบครัวเรามีความสุขหรือไม่นะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าสุขภาพกายกับสุขภาพใจของพ่อมัดเนี่ยอยู่ในระดับที่ดีไหม แล้วอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะไปยังไงต่อ แต่บทสรุปของเคสนี้แล้วก็คดีนี้เนี่ยมันก็
อยู่ในจุดที่พ่อมัดและแม่แอร์เนี่ยพอใจมากๆแล้วนะคะ
พ่อมัดเขาได้รับโอกาสทางการศึกษาได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็ในอนาคตเนี่ยชีวิตมันมีความมั่นคงขึ้นแน่นอนค่ะ ส่วนสุขภาพกายสุขภาพใจเนี่ยก็ดีขึ้นตามลำดับเกือบจะปกติแล้วนะคะ
แล้วอันนี้ แล้วอันนี้เป็นถั่ว อันนี้เป็น
ผักแคลค่ะ
อันนี้เป็นปักแคล อันนี้ บอกว่าอันนี้
ไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นหนูนั่งตรงนู้นพี่ๆก็เห็นค่ะลูก
บอกว่า อันนี้บอกว่า
พี่ๆไม่เห็นหน้าหนู
ชูฟริเซแล้ว อันนี้ชื่อว่าบรอกโคลีไม่ไม่เป็นตัวอันนี้เป็น haricot
หนูก็นั่ง
ที่ฝรั่งเศส
นี่นี่มานั่งตรงนี้แล้วหนูให้พี่ดูอย่างนี้เห็นค่ะ
อันนี้ที่ฝรั่งเศสชื่อว่า haricot
อันนี้เขาเรียกอะไรคะ อันนี้เขาเรียกอะไรคะ หอมดู ดมดูสิคะ
ไม่ ไม่จำยังไงมัน
โหระพาค่ะ
โหระพา
อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
โหระพา
อันนี้เขาเรียกกระเพราค่ะ
อ่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรคะ ผักปังค่ะ
ผักปัง หนูไม่ชิมอันนี้
ชิมได้ค่ะ ชิมเลย ชิมกินได้แบบนี้เลย กินได้
หนูกินทั้งหมดได้ใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
หนูกินได้อันนี้
ใช่ค่ะ
ไม่รู้
นี่ถือ
ทุเรียน
กินดิบก็ได้นะเนี่ย
อร่อย
โหระพากินชอบเหรอคะ
เป็นตรงไหนอันนี้หรือว่าอันนี้
อันนี้ค่ะ อันนี้กะเพราค่ะ
จะชิม
โหระพากับกะเพรา เป็นไงคะ ชอบโหระพากะเพรา แต่ไม่ชอบผักปังค่ะ
เทไปเลย โอเค
เก็บผักเข้าตู้เย็นเสร็จแล้วก็มาช่วยแม่เรียงแอปเปิลใส่เข่งนะคะ
แอปเปิลจากสวนพวกนี้ก็จะเก็บไว้กินตลอดทั้งหนาวเลยนะคะ จะมีลูกแพรแล้วก็ฟักทองด้วย
มีคอมเมนต์จาก เอฟ ซี หลายท่านมากๆเลยนะคะ ที่ถามเข้ามาว่าพ่อมัดต้องไปเรียนอะไร เดี๋ยวแม่จะขอตอบในคลิปนี้ให้นะคะ ตอนหลังจากเกิดอุบัติเหตุเนาะพ่อมัดเขาก็ได้ไปขอทุนเรียนจากสรรพากรค่ะ สรรพากรก็ส่งให้เรียนบัญชี สาม ปีนะคะ พอเรียน สาม ปีจบก็บรรจุเข้าสรรพากรประจำรัฐในเขตที่อยู่เนี่ยค่ะ ณ ตอนนี้พ่อมัดก็ต้องไปเรียนกับเด็ก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ สถานะตอนนี้เป็น
ถ้าเรียกตามบ้านเราก็เป็นนักศึกษาฝึกงานค่ะ วันจันทร์กับวันพุธเนี่ยไปเรียนนะคะ แล้วก็อังคารพฤหัสศุกร์เนี่ยมีฝึกงานค่ะ ฝึกงานทั้งวันนะคะ ที่สรรพากร ฝึกงานเนี่ยไม่หนักเท่าไหร่นะคะ ปีแรกก็เป็นงานเอกสารนะคะ ช่วยดูแลเรื่องเอกสารเนาะ แต่ว่าเรียนเนี้ยค่อนข้างจะหนักเลยอะค่ะ แต่ว่าพ่อมัดก็ทำได้ดีนะคะ วันพุธทุกวันพุธเนี่ยเขาก็จะสอบหลายวิชาเลยค่ะ ทั้งอังกฤษ วิชาคำนวณ วิชาเยอรมัน แล้วก็ฝรั่งเศสที่สอบมาเนี่ยพ่อมัดก็ได้เกือบเต็มทั้งนั้นนะคะ ติดท็อปสามค่ะ คุณครูถึงกับปรบมือให้ว่าอายุเยอะแต่ทำคะแนนได้ดีขนาดนี้ก็ถือว่าเยี่ยมมาก
โอ้โห อัน อันนี้เน่าค่ะ เดี๋ยวอันนี้ไว้ทีหลัง
อันนี้น่ารัก
น่ารักเหรอคะ
ใช่ อันนี้เป็นป๊าป๊า อันนี้เป็นมาม่า อันนี้เป็นพี่มา อันนี้เป็นหนู
<laughs> เป็น Family ปอมเหรอคะ Family Apple เหรอคะ
ความขยันเรื่องงานบ้านนี้ต้องยกให้อัญญาดาจริงๆเลยนะคะ ถ้าวันไหนเห็นแม่เหนื่อยหรือต้องทำอะไรเยอะๆในครัวหรือในบ้านเนี่ยเขาก็จะรีบมาช่วยทันทีเลย ไม่เสร็จงานก็จะไม่หยุดนะคะ
ทั้งแอปเปิลแล้วก็มะเขือเทศนี้กินได้หลายเดือนเลยนะคะทุกคน พื้นที่ว่างตรงนี้เตรียมรอฟักทองค่ะ เดี๋ยวฟักทองทยอยสุกก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้นะคะ ฟักทองเนี่ยเราจะเก็บได้แบบนานเหมือนกัน ก็เก็บไว้กินตลอดทั้งฤดูหนาวได้เลย พื้นที่ตรงนี้สำหรับฟักทองค่ะ ลูกแอปเปิลไหนที่มันกำลังจะเน่าหรือว่าช้ำนะคะ แม่ก็จะเอามาทำการดองค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ก็กำลังปอกเปลือกแอปเปิลนะคะ แล้วก็ฝานเอาตรงที่มันเน่าออก ฝานเป็นชิ้นพอดีแล้วค่อยเอาไปแช่น้ำปูนใสข้ามคืนนะคะ หลังจากที่แช่น้ำปูนใสไว้หนึ่งคืน แล้วก็เอามาล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ จากนั้นจัดใส่โหลที่เราจะดองค่ะ ส่วนน้ำในหม้อนี้ก็จะเป็นน้ำเกลือต้มผสมน้ำตาล แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ ทิ้งไว้จนเย็นค่ะ สัดส่วนเท่าไหร่เนี่ยแม่กะเอาคือให้มันเค็มนำปลาแรมปลาแรมอะค่ะ แล้วเราก็เทใส่ลงไปในโหลที่เราเรียงแอปเปิลไว้แล้วนะคะ เทจนเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวจะปิดฝาแล้วก็ดองไว้ระยะเวลาการดองก็ประมาณสองอาทิตย์ได้กินแล้วนะคะ แม่ชอบสูตรดองที่ใส่น้ำส้มสายชู เพราะว่ามันเก็บไว้ได้นานแล้วตัวแอปเปิลนะคะ ตัวเนื้อผลไม้เขาจะมีความกรอบอร่อยกว่าการที่เราไม่ใส่น้ำส้มสายชูเนาะ ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ ใครชอบสูตรไหนก็ไปลองทำกันได้นะคะ การดองแบบนี้ที่เปลืองที่สุดก็จะเป็นโหลนี่แหละค่ะทุกคน วันนี้โหลก็ไม่พออีกเช่นเคยนะคะ ดองสองโหลนี้เสร็จก็เดี๋ยวจะต้องไปซื้อโหลอีกค่ะ ผลไม้ข้างล่างก็ยังอยู่อีกเยอะเลยนะคะ ทั้งลูกแพรแล้วก็แอปเปิล มีมะเขือเทศ มีฟักทองอีก ฟักทองเนี่ยเก็บได้ไม่ต้องห่วงค่ะ ส่วนมะเขือเทศเนี่ยเราแปรรูปไปส่วนหนึ่งแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้กินสด ส่วนแอปเปิลกับลูกแพรเนี่ยต้องรีบดองค่ะ รีบเอามาทยอยดอง แล้วก็ทำเป็นพายนะคะ การเอาผักผลไม้มาแปรรูปเก็บไว้กินอย่างเงี้ยมันก็ประหยัดได้เยอะเลยค่ะทุกคนผลไม้ที่เราปลูกเองในสวนเนี่ยมันก็ย่อมจะมีรสชาติที่อร่อยกว่าซื้อเขาตามห้างอะเนาะ
ผัก
ก็ตัดภาพมาที่วันรุ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้แม่กับพ่อมัดก็กำลังจะไปรับพี่เอมม่ากับน้องอัญญาดานะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยสองสาวเขาไปนอนบ้านคุณย่านะคะ คุณย่ามารับตอนเย็นๆนะคะ เนื่องจากว่าแม่กับพ่อมัดเนี่ยต้องไปทานข้าวกับที่ทำงานของพ่อมัดอะค่ะ ในแผนกเขาจัดงานเลี้ยงกัน เห็นพ่อมัดบอกว่าแต่ละปีเนี่ยที่แผนกเขาก็จะมีเลี้ยงหนึ่งครั้ง แล้วก็ในองค์กรเนี่ยก็จะจัดเลี้ยงอีกหนึ่งครั้งนะคะ ปีหนึ่งเขาก็จะเลี้ยงประมาณสองครั้ง แล้วเขาก็ให้เชิญภรรยาและสามีไปด้วยอะค่ะ ตอนแรกแม่ก็จะไม่อยากไปนะคะนะคะ จะปฏิเสธให้ถึงที่สุด แต่พ่อมัดก็คะยั้นคะยอให้ไปก็เลยจำเป็นต้องไปค่ะ งานแบบนี้ส่วนมากก็ไม่สนุกเท่าไหร่หรอกค่ะทุกคนนั่งดื่มนั่งเมาส์มอยกัน ส่วนมากก็คุยกันเรื่องบรรยากาศการทำงานหรือเรื่องอะไรเกี่ยวกับงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยจอยเท่าไหร่อะเนาะ แต่ว่าเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้าพ่อมัดเนี่ยค่อนข้างน่ารักเลยนะคะ พวกเขาอาจจะกลัวแม่เหงาอะค่ะ ก็แวะเวียนกันมาคุยเรื่องเมืองไทยเรื่องอาหารไทยแบบ หลายคนเลยนะคะที่ชอบอาหารไทยชอบกินอาหารไทยมาก แล้วก็ว่าอยากชิมฝีมือแม่แอร์ในโอกาสหน้าค่ะ
บอก
แม่ก็รับปากนะคะ แต่ว่าก็ไม่รู้เมื่อไหร่ รับปากตามมารยาทไปก่อนค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าภูมิใจมากๆก็คือ
ค่ะ
คนที่นี่เขาคลั่งไคล้อาหารไทย แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวของเมืองไทยมากๆเลยนะคะจะครึ่งของคนในงานเลยก็ว่าได้ที่ไปเมืองไทยในช่วงเวเคชั่นนะคะครั้งที่เห็นคนที่นี่พูดถึงเมืองไทยด้วยรอยยิ้ม
แทบ เลือก ทุก
แม่แอร์ที่เป็นคนไทยแท้เนี่ยก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็ปลื้มปิ่มไปด้วยเลยค่ะ บรรยากาศบนเขาช่วงนี้ต้นไม้ใบหญ้าก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะทุกคน สีสันของต้นไม้เนี่ยเขาจะเริ่มแดงไล่ลงมาจากบนยอดเขาไปถึงตีนเขาเลยนะคะ ถ้าท่านไหนอยากเชยชมความสวยงามของฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีควรจะมาช่วงเดือนตุลาคมนี้เลยค่ะรับรองว่าท่านจะได้เห็นความสวยงามอย่างจุใจแน่นอนเพราะปลายเดือนตุลาเนี่ยเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยนะคะ
ก็ ค่ะ โดยเฉ
Non mais regarde comme elle est assise.
Qu'est-ce qu'il y a? Laïka?
<laughs>
Qu'est-ce qu'il y a?
Regarde comme elle est assise.
Je m'ennuie Jean-Pierre.
Qu'est-ce qu'il y a? Elle est où Jean-Pierre? Il a la chatte à moi.
Papa, papa,
Jean-Pierre! Reviens Jean-Pierre!
คิดถึงพ่อพ่อไปล่าสัตว์
papa, tu veux que je te montre un truc euh, que Jean-Pierre il était dit pour que la caille vienne et puis
Le sifflet?
เราต้องบอกว่าอาชีถ้าถ้ามันทำ
อะไรนะคะ เล่าใหม่เล่าใหม่มาม่าไม่ได้ฟังเมื่อกี้ค่ะ
มาม่าเห็นไหม รายการมีแฟนดีสมาตา
อือฮึ
เป็นบองบอง
อืมบงบงของไลก้า
ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวถ้า ถ้ารายการอยากเราต้องบอกว่าอาชีถ้าทำแล้วให้ได้ถ้ามันไม่ทำให้ไม่ได้
อ่า เป็นขนมฝึกน้องอันน้องไลก้าใช่ไหมคะ
ใช่
เมื่อวานมานอนกับย่าสนุกไหมคะ
ฉันคิดว่ามาม่ากับป๊าป๊าจะจะมาพรุ่งนี้
ไม่วันนี้พี่อาม่าต้องมีไป ไปเป็นกรรมการค่ะ ไปอบรมกรรมการบาสเกตบอล เราต้องลงไปในเมืองค่ะ พรุ่งนี้ก็อีกหนึ่งวัน สองวันเลย weekend นี้ไม่ได้หยุดอยู่บ้านเลยนะคะ ลงเมือง วันนี้ก็มารับเด็กๆอยู่บ้านแม่นะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยคุณย่าไปรับเด็กๆมานอนด้วย เพราะว่าแม่กับพ่อมัดเนี่ยต้องไปกินข้าวกับที่ทำงานของพ่อมัดอะค่ะ เหมือนเขาแบบ กินข้าวประจำปีในแผนกอะไรเงี้ยเออ แล้วเขาก็ให้เอาแบบ ภรรยาเอาสามีไปด้วยอย่างเงี้ยพ่อมัดก็คะยั้นคะยอให้ไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าที่ทำงานเขา เหมือนเขาก็อยากเจอครอบครัวคนที่ทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็เลยต้องไปนะคะ วันนี้พี่เอมม่าเขามีอบรมนะคะ ฝึกกรรมการเขาอยากจะเป็นผู้ตัดสินบาสเกตบอล เพราะฉะนั้นวันนี้เขารับสมัครก็จะพาไปรายงานตัวค่ะ ส่วนน้องอัญญาดาเนี่ยบอกว่าจะอยู่กับย่านะคะ จะไม่ไปด้วย ก็เดี๋ยวจะวนรถกลับมารับก่อนจะกลับบ้านนะคะ อัญญาจะอยู่กับคุณย่าเหรอคะ
ใช่
จุ๊บก่อน ไปค่ะ
มามิมาม่า
ฮะ โอ้ บายบาย ถุงเท้าค่ะ ถุงเท้าเละแล้วค่ะ เดี๋ยวมารับค่ะ
C'est ça ta playlist.
มาม่า
จ้า
ขณะนี้มันยกมากมาก
โยกจะหักแล้วเหรอคะ โอเคฟันหน้าจะหักแล้วค่ะ
<coughs> T'aimes plus Boysen?
เอมม่า เอมม่ามาดาลา bouge beaucoup regarde.
Tu as rajouté des trucs à ta playlist ou pas?
Emma, regarde comme elle bouge.
<coughs> Parce que là, à part Wejdene et puis euh, les vieilles chansons, il n'y a
โยกค่ะ
Papa.
rien.
บอกทุกคนค่ะ
Papa, Mada, elle bouge beaucoup, regarde.
Ah ouais, tu vas bientôt la perdre, t'auras un trou après.
Il faudra passer ma langue au trou.
Ouais.
Comme Héloïse.
Ciao.
Ciao.
Tu pleures pas, hein?
Oui.
ไปส่งพี่เอมม่าเสร็จแล้วนะคะทุกคน เราเรารอไม่ได้นะที่ที่นู่นเขาให้แบบส่งเสร็จแล้วก็กลับเลย เพราะว่า กรรมการต้อง train นะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยให้พ่อแม่ไปรับในในช่วงเย็นๆนะคะ ตอนนี้แม่กับพ่อมาก็มาหาอะไรกินกันก่อนในเมือง พี่มากินข้าวไปแล้วนะ ไม่รู้เลยค่ะว่าจะกินอะไรอ่ะ
Ici, là. You can put the, the ball and, you know.
อือฮึ
ไม่พ้นซูชิค่ะ อันนี้เป็นร้าน take away นะคะ เป็นแบบว่าคือนั่งกินได้ด้วยอย่างเงี้ย ไม่ใช่ร้านใหญ่ แต่ว่าซูชิเขาอร่อยมากเลยนะ ซุปก็ใช้ได้เลยค่ะ อันนี้พอมาชอบมาก California roll <laughs> วาซาบิ อืม not bad.
Eh.
Hmm?
Faut
Wait.
Ah non, il est bon, le,
Mm-hmm.
le ginger.
Mm-hmm. Try, try with this.
No, I like this. I don't like the seaweed.
Oh,
Mm-hmm.
I love this.
Mm-hmm. For me, I perfect this. Allez, uh, just two very two point six um, about the bicycle.
Mm-hmm.
But with the, the, the medium uh, village stay in the mountain, no stay in the town, you cannot uh,
Mm-hmm. กินข้าวกันเสร็จแล้วก็เดินย่อยกันในเมืองอีกตั้งสองชั่วโมงนะคะกว่าจะไปรับพี่เอมม่าก็เหลือเวลาอีกเยอะพอสมควรแต่แม่ว่าจะพาพ่อลองไปเดินดูเสื้อโค้ทนะคะ ว่ามีคอลเลกชันใหม่มาหรือยังต้องรีบไปดูก่อนที่จะไม่มีไซส์ของแม่อะค่ะ ก็ยังไงแม่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ